ลูฟี่ไปแน่เกาะที่มีโชคชะตาต้องกันเอลบาฟเกาะคนยักษ์รอก่อนเถอะสิ่งที่อยากรู้นั้นเนี่ยอยู่ที่นั่นจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับการที่ว่าลูฟี่นั้นเนี่ยต้องไปเกาะเอลบาฟแน่นอนนะครับผมแต่จะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ subscribe กดแชร์และเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าณเวลานี้เนี่ยวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันหกสิบหก นะครับได้มีข้อมูลอัปเดตออกมาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าปกที่เหล่าเจอมาแล้วก็ซีซ่าเนี่ยกลับสู่อาณาจักรเจอมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะได้เห็นอดีตของเวก้าพังนะครับผมและแหล่งความรู้ของเวก้าพังนั่นก็คือหนังสือทั้งหมดที่ตัวของโอฮาร่านั้นเนี่ยขนไปที่เอลบาฟนะครับผมก็คือเป็นหนังสือของนักโบราณคดีนั่นเองที่โยนในทะเลสาบนะครับผมที่กำลังโดนโจมตีถ้าใครได้ดูตอนโอฮาร่าเนี่ยก็จะรู้นะครับแล้วก็จะมีการที่ว่าเปิดตัวเวก้าพังนะครับผมว่าเขาเนี่ยมีศีรษะที่มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็จะมีหน้าตาคล้ายกับไอน์สไตน์นะครับผมซึ่งพอหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการย้อนถึงตัวดากอนด้วยนะครับที่ดากอนเนี่ยจะชวนเวก้าพังเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มกับเขานะครับแต่ความคิดของเวก้าพังนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับเขาคิดว่าเขาเนี่ยควรจะไปอยู่ในที่ที่มันมีสภาพแวดล้อมที่มีขุมทรัพย์ทางการเงินนะครับแล้วก็มีทรัพยากรที่ดีอะไรประมาณนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยดากอนเพิ่งตั้งกลุ่มใช่ไหมการที่จะหาความสะดวกสบายเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเขาก็เลยเลือกที่จะไปอยู่กับรัฐบาลโลกนะครับผมหรือว่ากองทัพเรือนะครับที่เชื่อฟังเขานะครับผมซึ่งก็จะแลกกับเม็ดเงินนั่นเองซึ่งดากอนเนี่ยเห็นว่าไอ้ความคิดนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเขาเนี่ยคิดว่าตัวของเวก้าพังเนี่ยจะต้องไปกลายเป็นสุนัขรับใช้รัฐบาลโลกและมันก็จะมีในส่วนของแฮกวานดีซาโลนะครับผมที่ตัวของเขาเนี่ยได้เข้าร่วมกับกลุ่มยักษ์นะครับผมหรือว่าคนยักษ์รับหนังสือจากโอฮาร่าทั้งหมดนะครับไปที่เอลบาฟแล้วก็ตอนสุดท้ายจะเป็นตัวของลูฟี่ช่วยเหลือเวก้าพังนะครับแล้วก็เจอเวก้าพังตัวจริงซึ่งแน่นอนนะครับว่าหัวของเวก้าพังณเวลานี้เนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับจากหัวใหญ่ๆใช่ไหมเหมือนรูปไข่อะเขาก็มีการเหมือนตัดออกครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วเหมือนมีแอปเปิลเนี่ยอยู่บนหัวนะครับผมและหลังจากช่วยเวก้าพังเนี่ยก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับซึ่งอัปเดตมานะตอนนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้เลยนะครับผมแต่จริงในวันนี้เนี่ยที่เราตั้ง headline ไปในหน้าปกนะครับว่าลูฟี่เนี่ยไปแน่นะครับเกาะแห่งโชคชะตานั่นก็คือเกาะเอลบาฟนั่นเองนะครับผมประเด็นที่ลูฟี่จะไปเกาะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่ชัดขึ้นหลังจากที่มีการอัปเดตตอนนี้ออกมานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการที่จะไปเอลบาฟทีแรกเนี่ยคือแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเพราะไม่รู้ว่าจะไปทำไมใช่ไหมแต่ณตอนนี้เนี่ยคือแนวโน้มค่อนข้างที่จะเยอะแล้วอูซอปเองเนี่ยก็เคยพูดว่าอยากจะไปนะครับที่เอลบาฟนะเพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับผมกับคนยักษ์นะครับผมตั้งแต่ ลุงดอลลี่มาเลยนะครับผมแล้วก็โบกี้นะครับความสัมพันธ์ดีตั้งแต่สองคนนั้นแล้วนะครับแล้วก็ยังจะมีความสัมพันธ์กับคาชินะครับแล้วก็โออิโมอีกนะครับผมที่เป็นคนยักษ์ที่อยู่เกาะเอลิเอสล็อบบี้นะครับแล้วก็ยังจะมีฮัตลูดินนะครับที่เป็นคนยักษ์นะครับที่อยู่ในสมาชิกนะครับพันธมิตรของกลุ่มหมวกฟางด้วยนะครับผมซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้คืออูซอปเนี่ยมันก็อยากจะไปที่เอลบาฟอยู่แล้วนะครับบวกกับว่าณเวลานี้แฮกวานดีเซาโลนะครับผมคนที่เรียกได้ว่ามีพระคุณกับตัวของโรบินนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนโรบินด้วยนะครับก็อยู่ที่นั่นด้วยนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับซึ่งแน่นอนว่าโรบินเองเนี่ยก็อยากจะไปเห็นเนาะแล้วก็อยากจะไปเจออีกสักครั้งแน่นอนนะครับผมยังไงคือโรบินเนี่ยอยากไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้คุยอะไรกันมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดนคุซันเนี่ยเล่นงานซะก่อนนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าปัจจัยที่จะทำให้ลูฟี่ไปเนี่ยเยอะขึ้นแล้วนะครับบวกกับเรื่องราวแห่งโลกร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยซึ่งโรบินเองเนี่ยเขาก็อยากรู้เรื่องราวพวกนี้ด้วยนะครับและหนังสือพวกนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เอลบาฟนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าจะให้เวก้าพังบอกเนี่ยคือมันก็จะคล้ายๆกับเลลี่ใช่ไหมที่เลลี่เองเนี่ยก็สามารถที่จะบอกได้นะครับแต่เขาก็ไม่ต้องการนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะรู้ด้วยตัวเองเนาะก็อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเดียวกันที่เขาอาจจะไม่ได้อยากรู้จากเวก้าพังนะครับแต่เขาเนี่ยอยากจะไปอ่านอยากจะไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับผมก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไปเอลบาฟเช่นเดียวกันนะครับซึ่งพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเหตุผลที่จะทำให้ลูฟี่ไปถึงที่นั่นได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่ชัดแล้วนะครับว่ามันมีโอกาสนะครับบวกกับว่าในเนื้อเรื่องวาโนะที่ผ่านมาเนี่ยในเนื้อเรื่องของคนยักษ์นะครับผมไม่ได้พูดถึงเลยก็ว่าได้นะครับผมก็อาจจะเป็นความตั้งใจของอาจารย์โอดะแกนะครับที่กะจะมาเล่นเรื่องเกาะเอลบาฟหรือว่าพวกคนยักษ์เนี่ยไว้ที่หลังเลยก็คือภาคสุดท้ายนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแกเนี่ยวางแผนมาแล้วในวาโนะเนี่ยก็เลยไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับผมบวกกับที่ไคโดเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับว่ายามาโตะเนี่ยเป็นลูกหลานของยักษ์นะครับผมหรือว่ามีสายเลือดของยักษ์อยู่นะครับผมซึ่งมันก็อาจจะสื่อได้นะครับว่ายามาโตะเนี่ยเป็นลูกของยักษ์นะครับผมไม่รู้หรอกว่าแม่ยามาโตะเนี่ยจะเป็นยักษ์แบบไหนหรือว่าไคโดเองเนี่ยจะเป็นเผ่าคนยักษ์เหมือนกันหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอดูกันแต่คิดว่าอาจารย์เนี่ยเขาเก็บไว้เล่นในภาคสุดท้ายนี้นะครับมันก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ที่พวกลูฟี่นะครับผมจะไปที่เกาะเอลบาฟเนี่ยสูงขึ้นมาอีกนะครับถ้าบวกในประเด็นเรื่องนี้เข้าไปด้วยนะครับผมพอมันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็สงสารคิดเลยนะครับผมซึ่งกัปตันคิดเนี่ยมันพยายามที่จะหาคนที่มีบาดแผลรอยไฟไหม้ใช่ไหมที่พอจะรู้เรื่องเบาะแสเกี่ยวกับวันพีซนะครับผมซึ่งคนคนนั้นเนี่ยคือน่าจะเป็นตัวของซาโลแล้วแหละและซาโลเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนที่แบบเลวร้ายซึ่งมันไม่มีทางเข้าร่วมกับคิดแน่นอนนะครับผมและมันน่าจะเป็นคนของคณะปฏิวัตินะครับคิดนี่ชอบเข้าไปยุ่งกับพวกกองทัพใหญ่ๆเสมอเลยนะครับไม่ว่าจะทีแรกก็ไปหาเรื่องผมแดงใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ยังจะมาเอาตัวของคนคณะปฏิวัติอีกนะครับถ้าคิดมันได้เบาะแส แล้วไปที่เอลบาฟจริงๆเนี่ยคือมีเรื่องกับพวกคนยักษ์แน่นอนนะครับดูแล้วสภาพคิดนี่น่าจะเจ็บหนักอยู่นะครับผมส่วนทางด้านตัวของซาโลอย่างที่เมื่อวานเราพูดไปนะครับที่มันยังไม่ได้มีภาพเปิดเผยนะครับเราคาดว่าซาโลเนี่ยน่าจะรอดไปกับพวกโอฮาร่าบางส่วนนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยณตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าชาวโอฮาร่าหรือจะเป็นด็อกเตอร์โคเวอร์หรือจะเป็นแม่ของโรบินนะครับผมก็ยังไม่ได้มีเปิดเผยออกมาว่าพวกเขาเนี่ยรอดนะครับมีแค่ซาโลเท่านั้นเองที่มีสภาพพันแผลทั้งร่างกายเลยนะครับผมเรียกได้ว่าก็บาดเจ็บสาหัสอยู่นะพันแผลขนาดนั้นนะครับแต่คิดว่าณเวลานี้เนี่ยน่าจะหายเป็นที่เรียบร้อยนะครับกลับมาหล่อเหมือนเดิมนะครับผมสามารถหัวเราะเดชิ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 แบบนี้ได้แล้วนะครับผมซึ่งถ้าโรบินเห็นเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งฉากนะครับที่ดูน่ารักมากๆนะครับสำหรับโรบินและก็ซาโลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นว่าโรบินเองเนี่ยก็มีน้ำตาออกมาด้วยนะครับหลังจากที่น่าจะรู้เรื่องทั้งหมดนะครับว่าอ่ะใจจำนงของโอฮาร่าเนี่ยยังไม่ได้ถูกลบล้างไปหมดนะแล้วก็ตัวของซาโลเองเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตไปด้วยนะครับผมถ้ารู้แบบนี้แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องรีบไปเลยนะครับและผมคิดว่าถ้าตัวของเวก้าพังเนี่ยจุดชนวนเรื่องนี้ขึ้นมานะครับคิดว่าลูฟี่เองเนี่ยก็อยากจะไปด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นในเรื่องของผลปีศาจของลูฟี่นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยถ้าจุดชนวนมาในรูปแบบว่าฉันรู้นะว่าผลปีศาจของเธอเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ชื่อผลโกมุโกมุแต่ฉันเนี่ยอยากให้พวกเธอเนี่ยไปหากันเองมากกว่าทุกอย่างอยู่ที่เอลบาฟรับรองลูฟี่เนี่ยมันจะต้องไปอย่างแน่นอนนะครับแต่อาจจะต้องเคลียร์เรื่องที่เกาะเอกเฮดนี้ให้เสร็จก่อนนะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องที่ ซี พี ศูนย์ เนี่ยกำลังจะมาฆ่าเวก้าพังนะครับผมน่าจะจัดการเรื่องนั้นเสร็จเนี่ยคิดว่าน่าจะไปเลยนะครับผมสำหรับเกาะเอลบาฟก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดสื่อสารผิดยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ